เฮ้ยช้าๆดิ จะรีบไปไหนอะ
ไม่ใช่ลูกพี่อยากรีบเหรอ
ให้เขาถ่ายนะเขาถ่ายแป๊บๆไปแล้วเคาะแม่งหัวทิ้ง ทีผูกลวด
ไงเท่นะ <laughs> เร็วกว่าครีมอีกนะ เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย แต่คงจะ ผูกไขว้ไม่ได้ใช่ไหมได้แต่แบบนี้ ไขว้ไม่น่าได้นะ
ไม่ได้ผูกไฟก็ได้แล้วผูก
ได้
ได
ไฟเนี่ย
เหรอไห้นโชว์หน่อยดิผูกไขว้ได้จริงเหรอ
ไอ้ข้อมาเลยเหรอ
เอาไว้
มันเสียเวลาไงผูกไฟมันไม่ยอมเสียเวลา
ไม่ขอดูสักอันดิว่ามันได้เหรอวะ
ได้ เหมือนกันแหละอาการเดียวมันใส่หัวเดียวกันไง
แต่มัน
เฮ้ยมือหลบดิ เขาไม่อยากดูมือหรอก
อ๋อ <laughs>
ได้เหมือนกัน
เออเว้ยใครไขว้ก็ได้เว้ย เออ เจ๋งว่ะ
เอาเหล็กมาเส้น